สวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะครับในส่วนของบทที่เก้านะครับการพยากรณ์นะครับใน part ที่สอง part นี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำใน Excel นะครับ ก็บทที่เก้าเนี่ยเราจะสอน สาม วิธีการด้วยกันก็คือ MA Moving Average นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม เอ Weight Moving Average และก็ อี เอส นะครับ Exponential Smoothing นะครับ โดยใช้ Excel เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ในตัวของ Excel นะครับ อ่าก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ เอ่อนักศึกษาจะได้ไฟล์ตัวนี้ไปนะครับ เพื่อใช้ในการฝึกในการทำใน Excel นะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์นะครับ วิธีการแรกที่ผมจะสอนให้นะครับ ก็คือ moving average นะครับ moving average ค่าเฉลี่ยในการเคลื่อนที่นะครับ เป็นวิธีการที่ใช้กับการชุดข้อมูลที่เป็นลักษณะคงที่นะครับ ตอนนี้เรามีโจทย์นะครับเรามีโจทย์ให้ดังตารางขวามือนี้นะครับ เรามีข้อมูลของบริษัทนะครับ เป็นข้อมูลยอดขายแก้วน้ำนะครับ อาจจะไม่ใช่แก้วน้ำมันมีทศนิยมด้วยนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยมา ข้อมูลยอดขายแก้วน้ำเนี่ยในแต่ละเดือนนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ ยี่สิบ นะครับ เป็นเป็นตัวอย่างเนาะ ผมบอกว่าชุดข้อมูลตัวนี้แหละที่บอกว่าต้องมีอย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไป แต่ว่าในที่นี้เป็นแบบฝึกหัดตัวอย่างนะครับ ผมกลัวว่ามันเยอะไปเดี๋ยวคุณจะงง เอาแค่ ยี่สิบ ตัวอย่างก็พอนะครับ เอ่อ ยอดขายตรงนี้นะครับ แก้วน้ำ สี่สิบสองจุดห้า ใบเนี่ยช่างมันนะครับ อาจจะขาย สี่สิบสอง กับอีกครึ่งใบมันไม่ใช่นะครับ แต่ว่าผมยกเป็นตัวอย่างตัวเลขสมมติเฉยๆ ให้เห็นว่าทำยังไงพอเนาะ อ่ะ ส่วนข้อมูลที่เราได้มานะครับ ตัวนี้คืออย่างที่เคยผมเคยบอกนะ คือค่า y นั่นเอง ค่าจริงนะครับ คือค่าจริง ช่องนี้คือค่าจริง ช่วงเวลานะครับ ยี่สิบ ช่วงนะครับ แล้วแต่เรากำหนดนะครับ เป็นอะไร ในที่นี้กำหนดเป็นเดือนมานะฮะ ผมได้ข้อมูลมา ยี่สิบ เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพยากรณ์โดยวิธี moving average นะครับ ทีนี้มาดูสูตรก่อนนะครับ สูตรของ moving average นะครับ มีอยู่ว่า y hat t บวกหนึ่งนะครับ y hat เราบอกแล้วเป็นค่าพยากรณ์ นั่นคือค่าที่เราอยากรู้ t บวกหนึ่งก็คือค่าในอนาคตไปหนึ่งช่วงเวลานะครับ มันจะเป็นการพยากรณ์ไปหนึ่งทุกๆหนึ่งช่วงเวลาช่วงเวลาช่วงเวลาไปนะครับ สูตรเขาบอกว่าให้เอา yt บวก yt ลบหนึ่งบวก yt ลบสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง yt ลบ k บวกหนึ่งนะครับ วงเล็บปิดหารด้วย k อย่าเพิ่งไปตกใจกับพวกสูตรอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่ามันตีความว่ายังไง เขาบอกให้เอา yt บวก yt ลบหนึ่งก็คือค่าปัจจุบันนะครับ บวกค่าในอดีต ย้อนหลังไปหนึ่งช่วงเวลา บวกค่าในอดีตย้อนหลังไปหนึ่งช่วงเวลา บวกไปเรื่อยๆๆๆเลยนะครับ แล้วหารด้วย k ค่า k ตัวนี้ก็คือค่าจำนวนช่วงเวลาที่คุณนำมาใช้นะครับ สมมุติคุณใช้สองช่วงเวลา คุณเอาแค่ yt บวก yt ลบหนึ่งมาบวกกันนะครับ แล้วหารด้วย k ก็ได้นะครับนั้น k ของคุณมีแค่สองช่วงเวลาก็หารด้วยสอง คุณใช้ t ลบสองมาบวกเข้าไปด้วย ค่า y ของคุณเป็นสามตัวแล้ว นั้นค่า k ก็เป็นสามก็หารด้วยสาม คุณจะใช้กี่ช่วงเวลาก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่คุณนะครับสำหรับ moving average เนี่ย แล้วแต่เราจะกำหนด อาจจะใช้สองช่วงเวลาบวกกัน อาจใช้สามช่วงเวลาบวกกัน แต่สังเกตว่าหารด้วย k ก็คือหารด้วยช่วงเวลาที่คุณนำมันมาใช้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันคือสูตรของอะไรนะครับ ถ้าจะบอกใบ้ก็คือนี่ฮะ ชื่อมันเลยครับ average แปลว่าค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น moving average เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการพยากรณ์ครับ นั่นคือการหาค่าพยากรณ์โดยนำค่าปัจจุบันบวกกับค่าในอดีต แล้วหารด้วยช่วงเวลาทั้งหมดก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง นั่นคือมันเป็นสูตรของค่าเฉลี่ยครับนะมันเป็นสูตรของค่าเฉลี่ย แค่นั้นเอง นี่คือ moving average นะครับ ถ้าผมจะยกตัวอย่างอ่ะมาดูตามตารางนะครับ ช่องสีเทานะครับ เราจะไม่กรอก ไม่ใช่เราจะไม่กรอก แต่เราไม่สามารถพยากรณ์ได้ เพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลอดีต ถ้าคุณใช้ช่องนี้ คุณต้องใช้ข้อมูลในอดีตย้อนขึ้นไปด้านบน แต่มันไม่มีให้ใช้ เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่หายไปนะครับ ทีนี้เนี่ย MA เนี่ยผมยกตัวอย่างมาให้ดูแบบ สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้า สอง เดือนคุณใช้ สอง เดือนย้อนหลังเฉลี่ยกันนะครับ ถ้า สาม เดือนคุณใช้ สาม เดือนย้อนหลังเฉลี่ยกัน สี่ เดือนคุณใช้ สี่ เดือนย้อนหลังเฉลี่ยกันนะครับ MA ก็จะแยกเป็น สาม วิธีที่ผมยกตัวอย่างให้ดู อันนี้วิธีหนึ่งนะ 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 ไม่ได้คิดรวมกันนะ แยกกันคิดนะครับ ผมคิดแบบ สอง เดือนให้ดูก่อนละกัน อ่ะนิดนึง อาจจะมีคนสงสัย อ้าวอาจารย์ แล้ว แล้ว แล้วผมต้องทำแบบ สอง เดือน สาม เดือน หรือ สี่ เดือนล่ะ หรือ ห้า เดือน หรือ หก เดือนล่ะ นะครับ คำตอบก็คือ ยิ่งคุณเฉลี่ยเยอะนะครับ ยิ่งคุณเฉลี่ยเยอะนะครับ ความแม่นยำก็จะสูง แต่การเฉลี่ยเยอะ ยกตัวอย่าง เฉลี่ย สอง เดือนนะครับ คุณจะมีข้อมูลตั้งแต่เดือนที่ สาม เป็นต้นไป เฉลี่ย สี่ เดือน คุณจะมีข้อมูลตั้งแต่เดือนที่ ห้า เป็นต้นไป การเฉลี่ยเยอะจะทำให้ข้อมูลคุณหายไปนะครับ อยู่ที่ว่าคุณมีข้อมูลเยอะไหม ถ้าคุณมีข้อมูลเยอะ คุณเฉลี่ยเยอะได้ แต่ถ้าคุณมีข้อมูลน้อย คุณอย่าไปเฉลี่ยเยอะ ไม่งั้นข้อมูลคุณจะหายไป ค่าพยากรณ์คุณจะเหลือน้อยนะครับ ทำให้ดูแล้วมัน มันอาจจะเอาไปใช้ต่อไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะนะครับ นั้น โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอาจจะเป็นใช้ลักษณะ สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ในความเป็นจริงเวลาได้ข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยเรามักจะได้ข้อมูลไม่เกิน สาม ปี นะครับ เพราะว่าบริษัทมักไม่ค่อยเก็บข้อมูลหรือไม่ไม่ค่อยให้ข้อมูลในการ ทำงานพวกนี้ให้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือถ้าคุณได้ข้อมูล อย่างเก่งเลยนะ คุณได้มาสาม ห้าสิบข้อมูลเนี่ย ถ้าคุณเฉลี่ยเกิน สี่ เดือนขึ้นไปเนี่ยข้อมูลคุณจะเหลือน้อยละนะครับนั้น สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนประมาณนี้กำลังดีนะครับ อ่ะทีนี้มาดู สอง เดือนฮะ สองเดือนเนี่ยเดือนที่ หนึ่งเดือนที่สอง คุณไม่สามารถพยากรณ์ได้ เพราะว่าคุณต้องใช้ข้อมูลย้อนหลังกลับไปนะครับนั้นเดือนแรกที่คุณจะพยากรณ์ได้มันจะตรงกับเดือนที่สามตรงนี้นะครับ ช่องสีส้ม วิธีการพยากรณ์เราก็จะใส่สูตรเข้าไปนะครับ เราใช้สูตร average เลยนะครับ เราจะไม่ต้องไปเท่ากับบวกลบหารนู่นนี่เสียเวลานะมีสูตรใช้สูตรเลย average นะมันคือ average นั่นเอง average ช่องไหนบ้างอ่ะกดเข้ามาปุ๊บ นะฮะสังเกตนะฮะผมจะบอกวิธีการไล่ช่องให้ดูนะครับ y hat t บวกหนึ่ง นั่นคือค่าพยากรณ์เนาะ ตอนนี้กำลังจะหาค่าพยากรณ์ของเดือนที่สาม นั่นหมายความว่า y hat t บวกหนึ่งมันคือเดือนที่สาม ถูกไหมครับ ช่วงเวลาของการพยากรณ์ที่เรากำลังจะหาคือเดือนที่สามตรงนี้คือช่วงเวลาเนาะ t บวกหนึ่ง แสดงว่า t บวกหนึ่งอะไร อะไร t เนี่ยเราต้องหาเป็นตัวเลขก่อน t มันคือเท่าไหร่ t เนี่ยคือเลขอะไรบวกกับหนึ่งให้ได้สาม นั่นก็คือสองตัว t คือสองฮะสองบวกหนึ่งคือสาม นั้น ตัว t คือสองนะทดไว้ในใจก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่สามเนี่ยเป็นค่าพยากรณ์ t บวกหนึ่ง t คือสองเนาะส่วนช่วงเวลาของการพยากรณ์คือช่วงเดือนที่สามนะครับ การที่คุณจะพยากรณ์นะครับช่วงเวลาของเดือนที่สามคุณต้องเอาช่วงเวลาของเดือนที่สองกับหนึ่ง เฉลี่ยกัน นะครับ สองกับหนึ่งเฉลี่ยกันถ้าไม่ต้องเป็นสองกับหนึ่งอ่ะตะกี้ t ของคุณคือสองถูกไหมครับตามสูตรก็คือย้อนกลับไปคือค่าจริง t ของคุณคือสองก็แทน t ตรงเนี้ยเป็นสอง มันก็คือช่วงเวลาของค่าจริงอยู่ที่สองมันก็คือช่องนี้ ช่วงเวลาบวกกับช่วงเวลาของค่าจริงคือสองลบหนึ่งก็ได้ หนึ่งก็คือ y หนึ่งก็คือช่องนี้อันนี้ผมเทียบจากสูตรให้เห็นด้วยเนาะนะครับ โอเคถ้าเข้าใจก็จะดีมากแต่ถ้า มือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจอันนี้ไม่เป็นไรครับให้จำช่องก็ได้ครับ ให้จำช่องก็ได้ถ้าคุณยังไม่เข้าใจขนาดนั้นคุณไปทบทวนเพิ่มแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่สามนะครับให้ average สองกับหนึ่งย้อนไปอย่างนี้นะ นี่แค่นี้ คุณก็จะได้ค่าเฉลี่ยจาก ไอ หก ถึง ไอ เจ็ด นะครับแล้วคุณก็ กดโอเค เสร็จแล้วนี่คือค่าพยากรณ์ของช่วงเวลาเดือนที่สามครับ หลังจากนั้นทำยังไงครับ โอ้ สบายครับ ใช้ Excel ทำนี่ง่ายมาก แต่ถ้าคุณคำนวณมือ คุณต้องคำนวณเงี้ยทุกช่องนะครับ ทุกช่วงเวลา ใช้ฟังก์ชัน Auto Fill เลยครับ คลิกเครื่องหมายบวกมุมขวาล่างนี่ครับ ลากเลยครับ อ่ะ ลากมาให้สุดก่อน ลากถึงเดือนยี่สิบสี่เลย ฟึบ เสร็จแล้วใช่ไหม คำตอบจริงๆก็คือเกือบเสร็จแล้ว อีกนิดหนึ่ง ให้คุณลองเช็คสูตรตรงเนี้ย สูตรคุณไม่ผิดละนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรเดียวกันที่ลากลงมา ให้คุณลองเช็คสูตรครับ มันจะมีสูตรที่ผิดอยู่สามอันหลัง อันเนี้ยสูตรไม่ถูกนะครับ อันนี้ถูกแล้วลองเช็คดู มันคือของเดือนที่ยี่สิบ ถ้าจะหายี่สิบเอ็ดจะย้อนไปยี่สิบ สิบเก้า เฉลี่ยกัน อันนี้ถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าหาเดือนที่ยี่สิบสอง เห็นไหมครับว่ามันเอาเดือนที่ยี่สิบกับเดือนยี่สิบเอ็ดเฉลี่ยกัน เดือนที่ยี่สิบเนี่ยมันมี แต่เดือนที่ยี่สิบเอ็ดมันไม่มี ซึ่งมันไม่ถูก เดือนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่าจริงไม่มี แต่ค่าพยากรณ์โผล่มาแล้ว เพราะฉะนั้นเดือนที่ยี่สิบสอง เราจะใช้ค่าเฉลี่ยของเดือนที่ยี่สิบ ห้าสิบจุดห้า ตรงเนี้ยบวกกันนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยกับตัวนี้ ห้าสิบ นี้ครับแทน แต่ช่องตอนนี้มันเลือกผิดอยู่นะครับ นั้นแก้สูตรนิดนึงนะครับ วิธีแก้ก็แก้อย่างนี้ก็ได้ครับ มันไม่ใช่ ไอ ยี่สิบหก เนาะ ลบ ลบเลย แล้วก็คอมมาแทน แล้วก็เลือกช่องนี้เลยครับ เจ ยี่สิบหก ครับ อ่ะ กด enter ถูกแล้วนะครับ พอมาช่องนี้ อ่ะ มันเลือกสองช่องนี้ไม่มีข้อมูล มันก็เลยขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันไม่พบข้อมูล สองช่องนี้เอาสองช่องไหนแทน ก็จะเป็นสองช่องนี้แทนแล้วครับ ไม่ใช่สองช่องนี้นะครับ วิธีการไม่ต้องไปแก้ก็ได้ครับ ให้เอาเคอร์เซอร์ไปแตะที่ตัวขอบไอ้ตารางสีเนี่ยที่โผล่มานะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายสี่ทิศนี้นะครับ คลิกซ้ายนะครับ คุณก็จะลากไปไหนก็ได้เห็นไหม ตำแหน่งที่คุณจะต้องลากไปให้ถูกก็คือขยับทางขวาหนึ่งช่องแค่นี้เองนะครับแล้ว enter นี้มันก็จะถูกแล้วเห็นไหมเห็นไหมส่วนอันนี้มันต้องเป็นอันไหน มันก็ต้องเป็นเหมือนกันนะเลื่อนมาทางขวาครับ ก็ enter เสร็จ อันนี้เรียบร้อยครับ การพยากรณ์แบบสองเดือนของ moving average นะครับ อ่ะ ทีนี้แบบสามเดือนทำไง แบบสามเดือนทำเหมือนกันเลยครับ average ครับ แต่เปลี่ยนเป็นหาเดือนที่สี่ต้องใช้เดือนที่สาม สอง หนึ่ง สามเดือนนี่ไง นี่สามเดือน โอเค แค่นี้ลากลงมา ลากเสร็จจะมีสามช่องสุดท้าย สูตรไม่ถูก แก้ครับ นี่นะช่องนี้ไม่ถูก ทีนี้อันนี้แก้ไง เลือกใหม่เลยก็ได้ครับ ให้หมดในนี้ แล้วคุณก็เลือก สามเดือนอันนี้ก็ต้องเป็นช่องนี้นะครับ ให้ถ้าจะเลือกช่องถัดไปนะครับ ให้กด Control ในแป้นคีย์บอร์ดนะฮะ Control ก็คือตัว ซี ที อาร์ แอล นะครับ ตัวย่อมุมซ้ายล่างสุดนะครับ มุมซ้ายล่างสุด กดค้างนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการเลือกกระโดดข้ามช่องได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ อย่าไปยุ่งกับสีส้มนะ สีส้มมันเป็นวิธีของเขานะครับ แล้วก็ Enter ถูกแล้วอันนี้ นี้พอมาช่องนี้ปุ๊บ อ่ะ เหมือนกัน ถ้ามันต้องกระโดดข้ามช่องก็ลบให้มันง่ายกว่า กดนี่ นี่ นี่สามช่องนี้ อ่ะ ออกมาช่องนี้ปุ๊บ อ๋อ อันนี้สามช่องนี้แหละ มันมาได้ทั้งยวงเลยเนาะ ขยับขวามาเลยครับ เรียบร้อย อันที่สี่ทำไง เหมือนกันนะครับ กด average นะครับ ถ้าทำใน Excel จะค่อนข้างทำได้ไวและง่ายมากนะครับ หาเดือนที่ห้าย้อนไปสี่เดือน โอเค ลากออกมา อ่ะ แก้สามช่องสุดท้ายนะครับ ช่องบนหัวมัน แล้วก็ สอง สาม สี่ average สี่ตัว ช่องบนหัวมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องบนหัวมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขั้นถัดไปเราครับ เราพยากรณ์เสร็จแล้วตามกระบวนการที่เราเคยพูดเนาะ สร้างกราฟเลือกวิธีพยากรณ์โทษทีพอดีผมไม่ลืมสร้างกราฟเดี๋ยวผมสร้างให้ดูทีเดียวนะครับ สร้างกราฟเลือกวิธีพยากรณ์แล้วก็พยากรณ์พอพยากรณ์เสร็จต้องวัดความแม่นยำนะครับ ผมให้ใช้สูตร เอ็ม เอส อี แล้วกัน สูตร เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส อี นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในชั้นเรียนแล้วกันนะครับ ไอตัวสูตร แต่ว่าใน Excel ให้ใช้สูตรสำเร็จเลยก็คือเข้าไปเลือกที่ฟังก์ชันครับ เพื่อเพื่อคนไหนหาไม่เจอนะ ทำตามนี้ก่อนก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เลือกที่ all คือทั้งหมดเนี่ย แล้วมันจะมีสูตรฟังก์ชันใน Excel เนี่ย ไล่อักษร A ถึง Z เลย ให้คุณไปหาตัว S นะครับ S S U M sum x m y สอง ตัวนี้ ตัวนี้ sum x m y สอง นะครับ พอดีมันจะไปแมทกับสูตร เอ็ม เอส อี เกือบทั้งหมดเลยนะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ ให้เราเลือกอะไร เวลาเราจะ วัดความผิดพลาดนะครับ เขาจะใช้ช่องค่าจริงเทียบกับที่เราพยากรณ์ได้นะครับ นะแต่ทีนี้เนี่ยให้สังเกตว่า ค่าจริงเนี่ย มันมีเดือนที่หนึ่งถึงยี่สิบ แต่ค่าพยากรณ์สมมติพยากรณ์แบบสองเดือนเนี่ยมันมีเดือนที่สามถึงยี่สิบสี่ คุณจะเห็นว่าจำนวนมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้น เทคนิคก็คือให้เลือกนะครับค่าจริงกับค่าพยากรณ์ในเดือนที่มันมีตัวเลขนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับอย่างเช่นในที่นี้นะครับคุณจะเห็นว่าค่าจริงเนี่ยมันมีตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึง ยี่สิบแต่ค่าพยากรณ์เนี่ยเดือนที่หนึ่งกับสองเนี่ยมันไม่มีตัวเลขเพราะฉะนั้น ค่าจริงเดือนที่หนึ่งกับสองไม่ต้องเอามานะครับสองต้องมีตัวเลขทั้งสองฝั่งอันนี้มันไม่มีเห็นไหมมันเริ่มที่มีสองฝั่งก็คือเดือนที่สามเป็นต้นไปแล้วก็ไปสุดเดือนที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ค่าจริงไม่มีแต่ค่าพยากรณ์มีนะครับเวลาเลือกให้เลือกอย่างนี้ ก็ให้เลือกแค่เดือนที่สามไปถึงยี่สิบ นะครับในช่องนี้นะช่อง x ส่วนช่อง y ก็ให้เลือกเหมือนกันเดือนที่สามไปถึงแค่ยี่สิบแค่นี้พอ นะครับกดโอเค นะครับ เสร็จหรือยังยังหารด้วยตามสูตรมันต้องหารด้วย หารด้วย จำนวนที่คุณเอามาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ period ที่สามนะช่วงเวลาที่สามถึงยี่สิบนะ ถ้าสมมุติ ช่วงเวลามันมันมันไม่เยอะคุณนับเอาคุณก็ใส่เลขเลยก็ได้แต่ผมจะสอนว่าให้ใช้สูตรนี้ให้สูตรการนับ C O U นะครับเขา ให้มันนับให้ ให้มันนับให้คุณจะลากตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นการนับให้มัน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 ไม่ใช่เอาตัวเลขมาบวกกันแต่มันเป็นการเอาช่องนับช่องให้สมมติคุณลากจากนี่ไปนี่มันก็จะนับให้สามถึงยี่สิบในกี่ช่อง ที่มีตัวเลขในช่องนั้นนะมีมีกี่ช่อง นะครับ วิธีการใช้สูตรนี้เนี่ย มันทำให้คุณไม่พลาดในการนับ นะครับ คุณใช้สูตรนี้แล้วคุณลากเอาเลยมันก็จะนับให้อัตโนมัติแต่ถ้าเกิดคุณไปนั่งนับสาม สามเป็นหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่นับไปแล้วเกิดพลาดไปเลขหนึ่งตัวหารก็จะผิดการคำนวณออกมาก็จะผิด นั้นผมแนะนำให้ใช้สูตรนี้นะครับหารด้วยเขาแล้วก็จำนวนช่องที่คุณใช้ไป แล้วก็ enter เนี่ยครับคุณจะได้ เอ็ม เอส อี เท่ากับ สองจุดเก้า นะครับ นี่คือ การหาค่าความแม่นยำ ทีนี้ถัดมาครับ เอ็ม เอส อี สองจุดเก้า ดูยังไงแม่นไม่แม่น ค่า เอ็ม เอส อี แม่นยำแสดงว่าจะมีค่า เข้าใกล้ศูนย์ เพราะว่าสูตรเนี่ยมันจะเอาค่าจริงกับค่า พยากรณ์มาเทียบกันก็คือมาลบกันนั่นเองนะครับยกตัวอย่างผมผมมีค่าจริงห้าสิบ ผมมีค่าพยากรณ์ห้าสิบ แสดงว่า ค่าจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นห้าสิบผมพยากรณ์แล้ว แสดงว่าผมขายของได้ห้าสิบแสดงว่ามันตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะแสดงว่าแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าสิบลบห้าสิบมันได้ศูนย์ ค่า error มันก็เลยศูนย์ แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แสดงว่าค่า เอ็ม เอส อี หรือค่าความแม่นยำเนี่ยถ้ามันเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่าแม่น นะครับ เอ่อเดี๋ยวจะสับสนไอ้พวกค่า เอ็ม เอส อี พวกค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เอ็ม เอ พี อี อะไรพวกนี้เป็นการวัดความผิดพลาดเนาะเป็นการวัดความผิดพลาดไม่ใช่ความแม่นยำแต่มัน มันแต่มันสามารถแปล แปลความได้เป็นเรื่องของความแม่นยำด้วย มันจะวัดความผิดพลาดออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยถ้า ยอดขายห้าสิบพยากรณ์ได้ห้าสิบแสดงว่าผิดพลาดการการพยากรณ์ไม่ผิดพลาดเลยก็คือออกศูนย์ นะครับมันก็เลยแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง นะโอเคเนาะแสดงว่าอันนี้ สองจุดเก้า ค่อนข้างเข้าใกล้ศูนย์ค่อนข้างแม่นมากนะค่อนข้างแม่นมากเลย ทีนี้มาดูไอ้ตัวสามเดือนกับสี่เดือนเทียบด้วย ผมขี้เกียจผมก็ลากนี้เลยนะครับแต่ถามว่ามันตรงไหมมันใช้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้ครับ คุณต้องมาเลื่อนช่องหน่อยนะครับอันนี้ต้องเลื่อนกลับไป อ่ะ นี่ต้องแค่นี้ อันนี้เพราะว่าเดือนที่สี่ใช้ถึงเดือนแค่ที่สี่นะครับ โอเคอันนี้คือถูกแล้ว อ่ะนี่คือถูกแล้ว ได้ สามจุดเจ็ดหก อ่ะเดี๋ยวคิดของเดือนที่สี่ต่อก่อน เดือนที่สี่ ปึ๊บเดือนที่สี่จะสตาร์ทที่ของเดือนที่ห้าแบบสี่เดือนนะครับ อาจจะลดลงมาเหลือแค่นี้ Enter นะครับ อ่ะโอเค อ๋อเดี๋ยวผมลืมขยับของเดือนนี้ ต้องใช้ของอันนี้ อันนี้ถูกยังอ่ะอันนี้ถูกแล้ว นะครับ โอเคนะครับ เอ็ม เอส อี เราแยกเป็นสามวิธีย่อยก็คือแบบสองเดือนสามเดือนสี่เดือนผลปรากฏว่าแบบสองเดือนสามเดือนสี่เดือนอะไรแม่นสุด สองเดือนแม่นที่สุดนะครับเพราะตัวเลขเข้าใกล้ศูนย์ สองจุดเก้า เลขน้อยนะครับ เห็นไหมถ้าเทียบระหว่างวิธีการแต่ละวิธีนะครับเราต้องใช้สูตรสูตรเดียวกันในการเทียบนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าอันนี้ เอ็ม เอส อี สองจุดเก้า แล้ว อยู่ๆคุณบอกว่า อาร์ เอ็ม เอส อี ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้บอกว่าเอานี้เทียบอันนี้ อันนี้แม่นกว่าครับ อันนี้เข้าใกล้ศูนย์ผิดนะครับ ถ้างั้นผิดเลยนะครับ ถ้า อาร์ เอ็ม เอส อี ไอ้นี่ก็ต้องคิดแบบ อาร์ เอ็ม เอส อี ด้วย ไอ้นี่ก็ต้องคิดแบบ อาร์ เอ็ม เอส อี ด้วย ถึงจะมาเทียบกันได้นะครับ งั้นผมผมถึงต้องเตือนเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับตรงนี้นะคือสิ่งที่ที่ต้องระวังนะครับ สิ่งที่ต้องระวัง เนาะ ว่ามันอาจจะเข้าใจผิดต้องเป็นวิธีการคำนวณแบบเดียวกันถึงจะเทียบกันได้นะครับ อ่ะ โอเค นี่ก็คือ วิธีการพยากรณ์ในวิธีแรกนะครับ moving average นะครับอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแต่เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับอีก ประมาณหกวิธีเนี่ยมันจะ step เดียวกันเปลี่ยนแค่สูตรเท่านั้นเอง นะครับการคิด error เหมือนกันการพยากรณ์ก็เริ่มไล่ช่องเป็นก็จะเข้าใจมากขึ้น อ๋อผมลืมไปสุดท้ายครับผมสร้างกราฟให้ดู วิธีสร้างกราฟนะครับเราก็จะเทียบเป็นของใครของมันเนาะ กราฟเนี่ยเลือกตัวเลขทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ผมเลือกอันนี้ยอดขายนะครับแล้วก็กด Control ค้างนะครับแล้วก็เลือก ช่องนี้เลือกให้หมดเลย ผมเลือกให้หมดเลยดีกว่าตั้งแต่หัวตารางมาเลยนะ ถึงเดือนที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็อันนี้ นะครับ โอ้ยเลือกเลือกไม่ตรง อ่ะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วผมเข้าไปใน insert แล้วก็เป็นกราฟเส้นนะครับการพยากรณ์เราจะทำเป็นกราฟเส้นนะเพื่อให้เห็นแนวโน้มแล้วก็เทียบกันอันแรกก็ได้ นี่ครับนี่คือ นี่คือกราฟ นะครับยอดขายเทียบกับการพยากรณ์แบบ moving average แบบสองเดือนนะฮะค่อนข้าง ผมไปดูใกล้ๆวิธีดูกราฟนะฮะกราฟถ้ามันค่อนข้าง แนบหรือใกล้กันหรือมีแนวโน้มไปทิศทางเดียวกันแสดงว่ามันมีความแม่นยำหรือ error ต่ำ นะครับ นะอย่างอันเนี้ยสังเกตว่าอันนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับแล้วเราก็พยากรณ์เนี่ยทิศทางไปในทิศทางเดียวกันและกราฟค่อนข้างใกล้ๆเกือบจะทับกันเลยแสดงว่ามันค่อนข้างแม่นมากนะครับถ้ากราฟมันแม่นมันจะทับกันเลยนะครับ นะ อันเนี้ยปึ๊บช่วงนี้ตกอันนี้เพิ่งขึ้นและช่วงนี้ตกอันนี้เราเรียกว่าการ track ของกราฟนะครับเส้นแดงคือพยากรณ์นะเส้นฟ้าคือค่าจริงอันนี้ขึ้นอีกอันนี้ขึ้นอีกแสดงว่าการพยากรณ์แบบนี้ค่อนข้างเหมาะกับ กับลักษณะของยอดขายที่เราจะพยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยที่สีน้ำเงินไม่มีแล้วแต่สีแดงไปต่อเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยถ้าเราเอาไปใช้ในการวางแผนต่อเนี่ย มันจะมีค่อนข้างมีความแม่นยำและเป็นไปได้จริงๆตามกราฟที่เรา ที่เราพยากรณ์มาได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ผมสร้างให้ดูตัวเดียวแล้วกันนะครับส่วนไอ้ตัวสามเดือนสี่เดือนก็เลือกเหมือนที่ผมบอกนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะใช้เวลาเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว วิธีที่สองกับวิธีที่สาม เดี๋ยวผมขอเป็น part ที่สามแล้วกัน ตอนแรกกะว่าจะมีแค่สอง part ในหนึ่งบทก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็น part ที่สามแล้วกันนะครับ ก็จะได้เข้าใจละเอียดละเอียดหน่อย ก็คลิปนี้ก็จะจบแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคลิปเนี่ยผมจะพยายามไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกน่าเบื่อถ้าเกินมากกว่านั้น ทำให้ทำพยายามทำเป็นคลิปย่อยๆไป นะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแค่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ